พี่น้อง นี่แหละครับ เขาก็บอกได้น้อยหน้าต่างชาติต่างชาติมาเล่าเรียนข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับฝรั่ง มากี่ตีกี่ตางครับเพื่อตีมาเรียนศิลปะอันตรงนี้ของคนในของเราครับพี่น้องฮะนี่ครับย่างสามผมยังครูบาตันเจ้าในเทศนาเป็นเทศนาธรรมเมืองโมเฮานะครับ ตอนนี้กับบรรเลงจากวงดนตรีสลอซอซึ้งนะครับนี่แหละครับ โอ้โห เป็นศิลปะอันงดงามมากๆเลยครับ ครับ ครับโอ้โหนี่แหละครับพี่น้องเป็นการไล่เลือดไล่ลมในร่างกายครับ มีสมาธิอันแน่วแน่ นะครับจิตต้องเป็นหนึ่งนะครับทุกส่วนร่างกายจะขับเคลื่อนไปด้วยในท่าลีลาจังหวะออกมาถึงในเรื่องของอารมณ์ครับ
นี่ได้ไปแลกเปลี่ยนวิทยายุทธแลกเปลี่ยนที่ประเทศเกาหลีมา
ครับ อ๋อครับ
มวยเส้าหลินก็แลกเปลี่ยนมา
แลกเปลี่ยนกันมาแล้วครับแต่ตรงนี้เขาก็ได้นะนอมอที จะให้ว่าเป็นลีลานะครับอย่าง ที่ขุมนี่ก็จะมีตำหาไว้เนาะกำเมืองเขาว่าตำหาครับหรือว่าตำรา นี่แหละครับโอ้โห ซึ่งเป็น งามมากๆนะครับ นี่นักเรียน ก็ดีอย่างก็ดีครับสามารถเป็นปัจจัยในการออกกำลังกายมาเจ้าของละออนได้เนาะในหน้าเสาธงนะครูบาอาจารย์ทหารก็สามารถที่เอาไปใจได้ครับเป็นการขับเคลื่อน นะครับซึ่งลีลานี่ไปแลกเปลี่ยนมวยถ้าเป็นทางเกาหลีกับเป็นห้องไว้ก็เทควันโดเนาะตาทางไปตุงจีนก็เส้าหลินนะครับเกี่ยวกับท่าต่างๆนกกระยางอย่างต่างๆแต่เป็นของมวยไทยของเราจะมีบ่งบอกถึงการตกมาพา นะครับอย่างซีขุมอย่างตามลีลาของต่างๆครับ เนี่ยครับน้ำหนัก
อันนี้เป็นท่าไหว้ครูมวย
ครูมวยครับ
ปีหน้านะครับ
ครับ
การไหว้ครูก็เป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ และเป็นการ warm up ถ้าสมัยก่อนเป็นการสำรวจพื้นเวที
ครับ
ว่าที่ตรงไหนจะมีตอไม้มีก้อนหินสมัยก่อนเราเล่นกับพื้นดินนะครับ
ครับ ครับ โอ้โห
การไหว้ครูก็เป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์ครับ
ครับ
ถึงจะสูงเยี่ยมเทียมฟ้าอย่าดูถูก ครูให้ปลูกสร้างวิชามาแต่หลัง ศิษย์ไร้ครูอยู่ได้ไม่จีรัง
ไม่จีรัง
อย่าโอหังลบหลู่ครูอาจารย์
การมีวิชามวยไทยมีไว้ไม่ให้ มเหงรังแกผู้ใด
ครับ
หากมีแต่ไว้เครื่องรักศิลปะของการต่อสู้และศักดิ์ศรีของความเป็นคน
ครับคือว่า ครูคือผู้ให้คำสั่งสอนศิษย์คือผู้จดจำกตัญญูคือผู้รู้คุณ
ครับ ครับ
มวยไทยมรดกไทยมรดกโลกเกิดเป็นไทยควรสนใจให้ประจักษ์เอกลักษณ์ของไทยจงไปหาอย่าให้เสียชาติเกิดกำเนิดมาเร่งรักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ยืนนาน
ครับ ครับ ตอนนี้กำลังเป็นท่าเอาละครับ
พระรามแผงสอน
พระรามแผงสอนนะครับตอนนี้ต้องมีสมาธิ
ครับ ต้องมีสมาธิ
มุ่งมั่นว่าตรงนี้คือเป้าหมาย ตรงนี้คือพละกำลังที่จะ วิ่งสอนออกไปครับ
ครับ
แต่นี่
แต่ว่าพี่น้องมาเราตอนบ่ายนี้นะครับก็จะต้องเห็นของจริงที่บนเวที
ครับ ของจริง
จะมีสายันน้อยเปิด
ครับ
รายการกับต้มมวยจากจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
และจากชุมแพ
ครับ ครับ เอาละครับนี่ อันนี้ถ้า
นะครับย่างสามขุมพรมสีหน้าพระรามแผงสอนสอดสร้อยมาลา
ย่างสามขุมพรมสีหน้า วัน ต่อสร้อยมาลา
น้อมบรรดาคุณครูผู้มีคุณ
ผู้มีคนครับ
ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาสอนสั่ง เติมพลังเติมพลังได้เกื้อหนุน
ครับ
ศิษย์ไม่เคยลบหลู่ครูทุกคน
เอา เอาละครับ
ที่การุณเมตตา
ครับเอาละครับ
ทั้งครูเทพครูแสงสิริไป
เอา
ครูละไมไม่บัวให้ในพื้นฐาน ครูขนมต้มปรมาจารย์ลูกกราบกรานไม่ลบหลู่ครูทุกคน
เอาละครับ ครับ
เชิญพระพุทธสิงสถิตอยู่ที่หัว ส่วนลำตัวพระธรรมประจำหนแขนสองข้างพระสงฆ์ประจำตนจะผจญศัตรูผู้ปรีชา พระแม่ธรณีผู้มีฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิช่วยรักษา เจ้าพ่อประตูผาเจ้าพ่อ กู่ผาแดงโปรดให้มา
ครับ
น้อมบูชาเป็นก่อป้องกันตัวทั้งผู้ชมทั้งพี่น้องเราทุกผู้ทุกคนที่มาในงานนี้เลยนะครับ
ครับผม พิ้วไหวไปตามสายลมกระแสจิตต้องแน่วแน่ นึกถึงเบอร์นี่แหละคือการต่อสู้ศิลปะของแม่ไม้มวยไทยนายขนมต้มได้ฝากลีลาอย่างไว้ต่างๆตอนนี้พระอาจารย์น้องกำลังจะได้ให้พี่น้องได้เห็นว่าเป็นการขับเคลื่อนร่างกายทุกสรีระของร่างกายบอกว่าจะเป็นแข้งขานะเอวไหล่นะครับหัวใจ กระแสจิตนะครับตรงนี้นะครับพี่น้องจะได้มองอ่านว่านี่ก็คือมวยไทยของเราไม่ได้ไปข่มเหงรังแกผู้ใดแต่มีไว้ศักดิ์ศรีของความเป็นคนครับ กระแสจิตอันแน่วแน่ครับ นี่แหละครับพี่น้องกว่าจะได้มาตรงนี้โอ้โหครับ นี่แหละครับ
เราเล่นต้นมะพร้าว
เอาละ
ต้นมะพร้าวนี่พี่น้องทหารเราดูแล้วนะครับนี่จะมีการฝึกมะพร้าว
เอาละต้องมาฟังครับเอาละครับ
นี่ทหารจากรอ7,400เดี๋ยวจะฝึกสอนที่นี่นะครับ
โอ้โหครับนี่แหละครับต้องมาฟังละ
เป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้
ครับ เอาละครับการต้องมาฟัง
มะพร้าวมีทั้งมะพร้าวลุงมะพร้าวสายนะข่มขวัญคู่ต่อสู้นะครับ
เอาละครับตอนนี้ต้องมาฟังมาแล้วครับ
โอ้โหช้างน้อยพ่นน้ำ
นี่พนม คนหน้าครับ
นี่มีหมดนะครับช้างน้อยกินใบไผ่ทุกอย่างครบหมดครบสูตรอันนี้สูตรใหญ่เลยนะครับ ครับ นี่เป็นภาพที่น่าดูมากเลยนะครับ
โอ้โหหาดูหาชมได้ยากครับ
ต้องถ่ายทำ ขอบคุณดร.ธานพงศ์นิมานนท์นะครับนี่ประทับใจนี่อย่าไปเลย นี่มาจากจังหวัดสงขลาโน่นนะครับผู้เลี้ยงใหญ่ของเรา
นี่แหละครับนี่ก็ถ้าในเรื่องของการออกกำลังกายก็คือทั้งไหล่ทั้งแขนทั้งขา ทั้งไหล่นะครับใจออกกำลังกายด้านไหล่นะกระแสจิตตรงนั้นนะครับเอาละครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นตกมาภาพ
ต้มมาพาครับเอาละครับ
20 กว่าขั้นตอนนะครับ ที่ลองห่วง
กระบงรุดคนไข้เนี่ยนะ
ว่า จำเป็นนะนี่อันนี้เปิดขั้นตอนและตกมาภาพ
ครับโอ้ครับ นี่แหละครับ
คนควรคู่ต่อสู้
นี่แหละครับ โดยเฉพาะพระเอกชื่อดังนะครับพระเอกโกอินเตอร์ของเราที่ได้มาร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์เจ้านั่นก็คือ
จาพนมก็มาร่ำเรียนจากนี่นะครับ
จาพนม จาพนมก็มาร่ำเรียนจากครูบาครับนี่แหละครับ
จาพนม ปีที่แล้วมาวันนี้ติดภารกิจ
นี่แหละครับตำรานี่แหละครับจาพนมร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์เจ้าไปครับ
อันนี้ก็มีท่าทางและมีคาถากำกับหน้าบังตังหน้าจังงังหน้าสีจังงังนะครับ นี่คือการบังคู่ต่อสู้บังหมัดวง ทัดมาลานะครับ
ถ้าเป็นสมัย ถ้าสมัยอยุธยาก่อนนะครับพระธรรมโชตินะโอ้โห นี่แหละครับที่ได้สอนลูกศิษย์ลูกหา
ครับ นักมวยกับวัดคู่กันนะครับ
ครับมวยกับวัดคู่กัน
มาจากวัดทั้งนั้นครับนักมวย
ครับนี่แหละครับโอ้โห นับว่าเป็นบุญตาเนาะนับว่า ครูบาท่านเจ้าในเมตตาแท้ๆเลยครับเนี่ยนี่คือศิลปะของไทยเขาแท้ๆเลยครับ
ไทยในของไทยแท้เลยครับ
ไทยแท้เลยครับพี่น้องนี่แหละครับการต่อสู้ของเขา ถ้าครูบาเหมือนรู้ว่าไปจะหายสูญแล้วครับ
จบ
ครับนี่ของแท้ครับ
ของแท้
ครับ ครับ
ผลยากนะของแท้เราดูไว้เนาะ จบแล้วครับผม
ครับ
เจ้า
ความจริงนะ
พี่เลี้ยง เอาผมเล็ก
ครับ
พี่เลี้ยงให้น้ำให้น้ำยังด่วนจี
ครับ
เดี๋ยว
ถ้าอันพระแสดงเอาแบบโต๊ะเหมือนเอาแจ้งเข้ามาทั้งหมดพนมมือครับสาธุพร้อมกันสา